เอาแล้วนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีนะครับ
Here we go.
ก็วันนี้ผมเดินทางมาถึงตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ก็แดดแรงมากนะตอนนี้เดี๋ยวให้ดูแดด นี่นะแดดแบบแรงจ้าเลยนะครับก็เหมาะสำหรับการเล่นน้ำอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปด้านในนะครับว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวผมเองนะครับก็นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับที่เดินทางมาที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยฮะ ครับพอเราขี่รถเข้ามาด้านในนะครับเราจะเจอป้อมตรงเนี้ยอยู่นะครับเราต้องเข้ามาติดต่อนะครับจะเก็บค่าบริการยานพาหนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูค่าบริการนะครับ ก่อนที่เราจะลงถ้าเผื่อใครเดินทางมาถึงแล้วก็หิวนะครับอยากจะหาอะไรรองท้องนะครับผมจะพามาดูร้านขายอาหาร พอเรามาถึงนะครับอาหารที่ ขายอยู่บริเวณนี้นะครับผมบอกเลยว่าร้านค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับอาหารที่ขายก็จะเป็นพวกส้มตำไก่ย่างอย่างเงี้ย ปลาเผานะครับ ก็จะสามารถซื้อใส่กล่องไปได้นะครับหรือว่าจะกินนั่งกินที่ร้านร้านก็มีโต๊ะบริการนะครับ นี่นะ
เชิญเลยค่ะส้มตำมีนะคะ
อันนี้ นี่ร้านอะตอมนะครับ
ค่ะ ยินดีรับใช้นะคะ ร้านน้องตอมค่ะน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ
นี่นะครับใครที่แวะมานะก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็ยังไงใครที่มานะครับก็สามารถที่จะมาหาของอร่อยๆกินก่อนที่จะไปเล่นน้ำได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูราคานะครับนี่มีราคาที่เป็นราคากลางด้วยนะ นี่นะฮะ ก็ <laughs> อาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่ถ้าใครมาก็มาดูเอาแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราลงจากรถเสร็จนะครับ เราต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเอ่ย มันคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ คือแจ้งว่าอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรามาที่อุทยานนะครับ จะเสียค่าจอดรถคันละ สามสิบ บาทนะครับ หลังจากนั้นพอจะเข้าไปในอุทยานนะครับ เราต้องเดินเข้าไปตรงนี้นะ ก็จะต้องเสีย นี่ครับ เป็นตั๋วนะครับ แบบนี้นะฮะ เราจะต้องซื้อใหม่นะครับ ก็หนึ่งคนสามสิบบาทนะครับ หลังจากที่เราได้ตั๋วมานะครับ เราจะได้ประกันอุบัติเหตุมาหนึ่งใบนะครับ นี่ประกันอุบัติเหตุนะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องซื้อทุกคนนะครับ ต้องซื้อทุกคน พอเสร็จแล้วนะครับ เราถึงจะเดินลงไปในน้ำตกได้นะครับ ตอนนี้ถ้ามองดูจะเห็นปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำตกนะครับ สำหรับน้ำตกแต่ละชั้นนะครับ มันจะมีชั้นที่ ห้ามลงเล่นนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงเล่นจุดไหนนะครับ เราต้องสอบถามเจ้าหน้าที่จากทางอุทยานก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีประจำจุดอยู่ตลอดสายลำธารเลยนะครับ เพราะว่า บางจุดเนี่ยมันเป็นน้ำลึกนะครับ น้ำมันลึกมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวด้วยนะครับ ผมสอบถามทางเจ้าหน้าที่เขานะเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะเซฟนักท่องเที่ยวแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก็ใครที่จะเล่นจุดไหนนะครับ ก่อนที่จะลงก็ สอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ครับอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ มันก็คือรูป รถวินแชร์นะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าน้ำตกแห่งนี้นะครับ สามารถที่จะนำผู้ที่ทุพพลภาพทางร่างกายนะครับ หรือว่าพิการนั่นเองนะครับ มาเที่ยวที่น้ำตกนี้ได้นะครับ ทางอุทยานได้ทำเส้นทางหรือว่าพื้นที่ถนนไว้รองรับแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นคอนกรีต เราสามารถที่จะเข็นรถ ชมได้ตลอดลำธารเลยนะครับ และนี่ครับผมยืนอยู่บริเวณสะพานที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ก็สะพานนี้นะครับเป็นสะพานข้ามภาคนะครับ ซึ่งจะข้ามจากภาคกลางไปสู่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่ครับเป็นเขตแดนนะครับ แบ่งระหว่างสองภาคนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบนสะพานกันนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเขียนว่าสะพานดงพญาเย็นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เดินไปเลยฮะ อ่าแล้วพอเราเดินมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายที่เขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เข้าสู่ภาคอีสานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าเราหันกลับไปนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็น ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วเมื่อเราเดินมาสุดสะพานนะครับ เราก็จะพบกับป้ายที่เขียนว่าน้ำตกชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับ ให้เลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับ รวมไปถึงด่านตรวจแล้วก็ลานจอดรถนะครับ และนี่ก็คือป้ายนะครับ ป้ายที่เวลาที่ใครมานะครับ ก็ให้ดูป้ายด้วยนะครับ ซึ่งป้ายนี้จะมีสองสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็จะถูกแบ่งด้วยเส้นลูกลูกลูกรอยสีแดงๆเห็นไหมเอ่ย ก็คือฝั่งทางด้านซ้ายมือก็คือฝั่งนี้นะครับ ห้ามว่ายน้ำนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับสำหรับคนที่จะลงเล่นน้ำก็คือฝั่งทางด้านขวามือให้ลงเล่นได้ตั้งแต่ฝั่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวนะครับ ก็ขอให้ดูป้ายป้ายเตือนป้ายบอก ด้วยด้วยความเคร่งครัดเลยนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ก็จุดนี้จะห้ามเล่นน้ำนะครับ แต่ว่าริมฝั่งเนี่ยก็จะมีคนมาพักผ่อนตลอด ริมสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ เรียงรายไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเข้ามาพักผ่อนเราจะไม่มีของกินนะครับ ขอแค่มีเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปชั้นที่สี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับบรรยากาศที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้คน ที่แรกว่าจะไม่เยอะนะครับตอนนี้เยอะ เต็มไปหมดเลยนะก็ใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับอาจจะอยู่ใกล้หรือว่าอยากจะมา ลองเที่ยวดูสักครั้งหนึ่งนะครับก็ลองมาดูนะครับ บรรยากาศ แต่น้ำนี่ผมบอกได้เลยว่าเย็นสุดๆเลยนะเหมือนน้ำแช่น้ำแข็งเลยเย็นมากๆนะครับเพราะมันเป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับน้ำที่เขาใหญ่เนี่ยโอเคนะครับสำหรับทริปนี้นะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ คิดว่าหลายๆคนคงพอที่จะได้รับความบันเทิงแล้วก็ประโยชน์ บ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับทริปนี้เดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย